พี่ชายแตงโมเคลื่อนไหวแบบนี้ หลังตำรวจแถลงคดีน้องสาวไม่เคลียร์ สืบเนื่องจากเมื่อวานวันที่ ยี่สิบหก เมษายน มีการแถลงข่าวคดี นักแสดงสาวแตงโมนิดา พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิต ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยืนยันแล้วว่าแตงโมเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจ เนื่องจากการจมน้ำ ยืนยันไม่ใช่การฆาตกรรม ในส่วนของผลการชันสูตรศพของแตงโมโดยละเอียดพบว่าแผลที่ต้นขาซึ่งใหญ่ที่สุดลึก สี่จุดห้า เซนติเมตร เมื่อเทียบกับความโค้งเว้าของลักษณะใบพัดแล้วเข้ากับบาดแผล ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าเชื่อได้ว่าบาดแผลนี้เกิดจากใบพัดเรือแตงโมตกเรือแล้วน่าจะเข้ากันได้กับการถูกใบพัดเรือเสียชีวิต ซึ่งต้องบอกเลยว่าข้อสงสัยในหลายๆข้อยังไม่คลี่คลายแม้แต่ ต่อย ดายศ พี่ชายของแตงโมยังได้โพสต์แสดงความคิดเห็นว่า เอาแค่ที่ผมสงสัยส่วนตัวของผมเองข้อเดียวก่อน ก่อนจะไปข้ออื่นๆ ถ้าเป็นใบพัดเรือแล้วพิสูจน์ได้ไหมครับว่ามีร่องรอยคราบเลือดติดอยู่